เจออาหารเช้า
ว้าวหอม วันนี้ตอนเช้ามีอะไรนะ
ฮะ
อาหารพิเศษ
อาหารพิเศษ
อาหารท้องถิ่น
ดูฝ่ายจัดเตรียม
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ฝ่ายจัดเตรียม
ดูครัว โรแมนติกมากเลยเห็น
เออ เออ
sunshine กำลังล้างสลัดนะคะ เดี๋ยวเตรียมอาหารสด
โอ้โหกลิ่นมาแล้วกลิ่นมาแล้ว
ๆจะกินมาแล้ว <laughs> Good morning again วันนี้ได้ไข่ เจ้าของฟาร์มเอาไข่มาให้
อืม
แล้วก็เราจะมีอาหารพิเศษเยอะแยะเลยวันนี้
อ๋อเชฟใหญ่เรา ดูเชฟใหญ่ซะก่อน
หน้าตาเบิกบานนะหน้าอร่อย
บรรยากาศสดชื่นด้วยวันเนี้ยอุณหภูมิ13กำลังดีเลย เดี๋ยวขึ้นเขาไม่รู้จะเท่าไหร่เนี่ยข้างล่าง13ข้างบนน่าจะเหลือ3
เนี่ยเดี๋ยวก็แดดออกแล้ว
อืม
ป้า สงสัยจะอิจฉาป้าแน่เลย
สงสัย อ่า ไม่มีอะไรมานะ
นะ
ปึ๊บ ฮะ ว่าไงลูก
กินอะไรเขามองหน้าเรา
ฮะ
นี่ค่ะ ดูดี
อืม
เอาอะไร
อืมนะก็อย่าพูดเขาพูดอะไร
สวัสดีค่ะ ขออาหารเหรอไม่มีนะ เอาบุญมาฝากเนาะ อืม อนุโมทนาบุญด้วยกันนะ
อืม
มีความสุข ยังไม่กล้าเข้าใจ
อืม
อืม ขออาหารเหรอ เอาที่ ความสุขความสุขนะ เขาน่ารักมากเลยป้า
เจ้าของก็ไม่ให้อาหารช่วงเนี้ย
เจ้าของเขาห้ามให้อาหาร
เพราะว่าช่วงอาทิตย์ก่อนเด็กๆเอาอาหารมาให้เยอะละ
นะ จ้าอย่าบ้ากันนะ เจ้าของเขาห้ามไม่ให้ โอเคมีความสุขความสุขนะเป็นความสุข